ในข้อ สามสิบเอ็ด นะครับนะ บอกว่า เอ็ม เอ็น นะครับเส้นนี้นะครับ แบ่ง สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับออกเป็นสองส่วนนะครับนะ โดยสี่เหลี่ยม บี ดี เอ็ม เอ็น นะครับ ส่วนนี้ มีพื้นที่เนี่ยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ บี ซี ดี นะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปใหญ่ ดังนั้นแสดงว่า ทางซีกนี้ก็ต้องอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ โอเคนะ แล้วเขาก็บอกความยาวช่วง เอ เอ็น ว่าเป็น ยี่สิบ เอ เอ็น เป็น ยี่สิบ นี่ครับช่วงนี้ครับ ยี่สิบ เอ ซี สิบ นี่ครับช่วงนี้นะครับ บอกมานะ ซี เอ็ม ก็สิบ รู้อยู่เท่านี้ รู้ข้อมูลเท่านี้ เขาถามว่าช่วง บี เอ็น ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ ตั้งใจเยอะๆนะครับตั้งใจเยอะๆนะครับ ตั้งใจเยอะๆนะครับอ่ะลองมาดูนะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วนะเขาบอกว่าตรงนี้พื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตรงนี้พื้นที่ต้องเป็นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้ ยี่สิบ ช่วงนี้ สิบ ความแตกต่างของความยาวเนี่ยก็คือแตกต่างกันอยู่ สิบ หน่วยใช่ป่ะ ความยาวที่แตกต่างนั้นก็คือจากนี่ถึงนี่ใช่ไหมครับ ช่วงตรงนี้ นี่คือความยาวที่แตกต่างกัน นะครับ นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงนี้ นี่คือความยาวที่แตกต่างกัน C ถึง M เท่ากับ สิบ ในช่วงที่ความยาวแตกต่างก็อีก สิบ อ้าว งั้นพื้นที่ช่องนี้กับพื้นที่ช่องนี้ก็ต้องเท่าๆกันเลยดิ คิดตามทันไหม การคิดตามทันเปล่า
ต่างกัน
อะไรนะ ทันไหมครับ
ทันครับ
โอเคโอเค จากที่มันมีเส้น เอ็ม เอ็น อยู่ใช่ไหมครับ เส้น เอ็ม เอ็น เนี่ยจะเป็นเส้นทแยงมุมของ รูปนี้ เอ็ม เอ็น จะเป็นเส้นทแยงมุมของรูปนี้ ดังนั้นมันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนเท่าๆกัน เราก็เลยสมมุติเลยว่าให้แต่ละส่วนนั้นมีพื้นที่เป็น x เปอร์เซ็นต์ x เปอร์เซ็นต์ นั้นพื้นที่ส่วนนี้รวมกันก็คือ สอง x เปอร์เซ็นต์ ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วพื้นที่ของอันเนี้ย กับพื้นที่ของอันเนี้ยมันก็เท่าๆกันด้วยใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องอีก
ใช่ครับ
สอง x เปอร์เซ็นต์ ด้วยถูกป่ะ
ผม
อืมโอเคครับดูต่อไปนะครับ ถ้าตรงนี้ สอง x เปอร์เซ็นต์ ไปรวมช่องนี้อีก x เปอร์เซ็นต์ก็คือ สาม x เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ สาม x เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง สาม x เปอร์เซ็นต์มันคือตรงนี้ป่ะ เนี่ยมันคือตรงนี้ป่ะ มันก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สาม x เปอร์เซ็นต์เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า x เปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับแล้วก็แบ่งได้แล้วครับ นะ สาม x เปอร์เซ็นต์คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่า x เปอร์เซ็นต์คือทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็ x เปอร์เซ็นต์นะ ทั้งหมด ตรงนี้จึงเป็น สี่ x เปอร์เซ็นต์ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วงนี้จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้น ตรงนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็ต้องเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เคลียร์นะ
โอเคครับ
โอเคครับ ครูใช้การแบ่งของรูปนี้แหละมาเป็นตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ สอง x เปอร์เซ็นต์ก็คือตรงนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สอง x เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนนี้ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แบ่งเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่เหลือตรงนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตรงช่วงนี้ที่เราที่เราไล่กันเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ทีนี้นะครับ เด็กๆสังเกตครับสังเกตนะครับ ถ้าเราไล่พื้นที่จากนี่ถึงนี่ มันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ มันจะคิดเป็นความยาว ยี่สิบ หน่วย งั้นถ้าลูกนี้พื้นที่ของมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สี่ เท่าตัวใช่ไหม ดังนั้นช่วงความยาวของ บี เอ็น มันก็เลยต้องน้อยกว่าช่วงความยาวช่วงนี้อยู่ สี่ เท่าต้องน้อยกว่า ยี่สิบ อยู่ สี่ เท่า ดังนั้นช่วงความยาว บี เอ็น จึงใช้ ยี่สิบ หารด้วย สี่ ก็จะได้ บี เอ็น เท่ากับ ห้า มันนึกออกยัง
นึกออกแล้วครับ
อืม สิบตัดสิบไปนะครับ จึงได้ บี เอ็น ส่วนด้วย เอ เอ็น จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ แทนที่ เอ เอ็น ลงไปด้วย ยี่สิบ เอ เอ็น เท่ากับ ยี่สิบ นั้น บี เอ็น ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบก็จะได้ห้า หรือคนที่คล่องๆหน่อยเขาก็เปรียบเทียบได้ตั้งแต่สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่แล้วแหละ นะ ช่วงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นสองสีแล้วกันเนี่ยช่วงนี้ พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ฐานยาว ยี่สิบ นั้น ถ้าพื้นที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สี่ เท่า นั้นช่วงความยาว บี เอ็น มันก็ต้องน้อยกว่า เอ เอ็น สี่ เท่า จึงเท่ากับ เอ เอ็น หารด้วยสี่ ยี่สิบ หารด้วยสี่ ก็ได้ห้าเลยนะครับ อ่ะมีจุดไหนงงๆไหมครับ
ไม่ครับผม
อ่ะโน้ตตรงช่วงท้ายเพิ่มไปนิดนึงครับ